ขณะที่ทุกคนยังคงหลับไหลอยู่นั้น ได้มีอะไรบางอย่างเคลื่อนเข้ามาอย่างแช่มช้า การเคลื่อนไหวของพวกมันดูปราดเปรียว แต่เงียบกริบ แม้แต่ลูกแก้วกุมารีเองก็ยังไม่ทันได้รู้สึก จนกระทั่งมันเข้ามาในระยะไม่เกินสิบเมตร กิ่งและกล้าจึงได้รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวนั้น พร้อมๆกับที่ลูกแก้วเข้ามาเลียพอดี พี่กิ่ง พี่กล้า รีบตื่นเร็วๆเข้า งูผีกำลังมา ทั้งสองรีบลุกขึ้น ทำเอาเพื่อนๆและลูกหาบต้องตื่นขึ้นมาทั้งหมด เห็นแล้วถึงกับตัวชาวาบ นั่นมันงูยักษ์ งูผีนี่นา เสียงลูกหาบร้องออกมาอย่างตะกุกตะกัก เสียงปืนจากทุกกระบอกดังขึ้นติดๆกัน ไม่เว้นแม้แต่ปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ของลูกหาบ แต่กระสุนปืนของทั้งหมดไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ อย่ายิงอย่ายิง พี่กิ่งพี่กล้า มันยิงไม่ตายหรอก มันเป็นผี ทุกคนหยุดยิงก่อน มันคืองูผี ตัวที่เรายิงมันตายเมื่อกลางวัน มันคงจะแค้นหนักถึงได้ตามพวกเรามา แล้วเราจะทำยังไงกันดี หรือดีมาดกล่าว ยังไม่ต้องทำอะไร ดูมันไปก่อน ยังไงเสีย มันก็ไม่สามารถเข้ามาในเขตอาคมได้หรอก กล้าเอ่ยขึ้น เจ้างูใหญ่มันเลื้อยไปรอบๆหลักเขตอาคม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ อย่างที่สองพี่น้องได้ให้คำรับรอง พี่กล้า พี่กิ่ง แม่ลำเจียกบอกว่าให้แผ่เมตตาให้พญางูยักษ์นั่นดู สองพี่น้องยืนสงบใจ แล้วแผ่เมตตาออกไป เห็นแสงสีทองสว่างไสวแผ่ไปยังงูใหญ่ แต่แล้วก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้น อย่ามาทำดีทดแทนในสิ่งที่พวกเอ็งทำ ข้าไม่รับ และไม่ให้อภัยพวกเอ็งแน่ ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต พวกเอ็งทำข้า บริวารของข้า ไม่มีวันจะปล่อยพวกเอ็งไป เมื่อขอกันดีๆ พูดกันดีๆแล้วไม่ฟัง เห็นทีข้าคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วสินะ กิ่งจะทำอะไรนะ ก็ทำในสิ่งที่ควรทำนะสิ พี่กล้า หรือว่าจะให้มันเข้ามาถึงตัวเราก่อน ตอนนี้เราอสรพิษ มันมีสารพัดงู ทั้งที่มีพิษและไม่มีพิษ ต่างก็ชูหัวขึ้นขู่ฟ่อฟออย่างน่าสยอง กิ่งบริกรรมคาถาแล้วปล่อยอินทรีย์ไฟออกไป มันพุ่งเข้าไปยังอสูรกายงูอาฆาตตัวนั้น กิ่งส่งกำลังไฟจากเตโชกสิณ ส่งพลังอันร้อนแรงแผดกล้า เผาผลาญเจ้างูผี จนวิญญาณของมันมอดไหม้และสลายไป พลันกองทัพงูที่เกิดจากพลังอำนาจของมันก็หายไปด้วย มันหายไปแล้ว เธอนี่สุดยอดเลยนะกิ่ง พวกเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วกล้าทำแบบเธอได้ไหม สองสาวเอ่ยถาม พี่กล้าเก่งกว่าฉันมาก แต่พี่เขาเป็นคนที่รอบคอบ ไม่เหมือนฉันที่มีนิสัยใจร้อน เหมือนแม่น่ะ พี่กล้าเขาได้พ่อมา จึงทำให้นิสัยเราต่างกัน ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน เพื่อเอาไว้ถ่วงดุลกัน กล้าเข้ามายีหัวน้องสาวแสนรัก เออ พวกเราได้ยินเธอกับกล้า คุยกับใครเหรอ ลูกแก้วลูกแก้วน่ะ เปล่านี่ ไม่มีหรอก บางทีพี่กล้าก็มักจะเรียกฉันว่าแก้วน่ะ กิ่งแก้วไง เอาล่ะ ไม่มีอะไรแล้ว เรารีบนอนกันเถอะ พรุ่งนี้จะได้ออกเดินทางกันต่อ เสียงสัญญาณป่ากลับมาเป็นปกติ เสียงน้ำค้างกระทบหลังคาผ้าเต็นท์ดังเปาะแปะ ไฟสองกองสองฝั่งหินกัน ลุกโชติช่วงทั้งคืน เพราะฝีมือของลูกแก้วที่นั่งเฝ้ายามอยู่ จนกระทั่งมีเสียงไก่ขันมารอบทิศ ทุกคนตื่นขึ้นมาโดยพร้อมเพรียง ขอบใจมากนะ น้องรัก กล่าวจบ ลูกแก้วก็วาบมาจุบแก้มนวลเบาๆ วันนี้เราจะออกเดินทาง และหาทำเลส่องสัตว์กัน คิดว่าจะปักหลักสักสองคืน แล้วค่อยกลับดีไหม กล้าเอ่ยขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆ อืม ก็ไม่เลวนะ หรือพวกเธอว่าไง พวกนายว่าไง พวกฉันก็ว่าตามนั่นแหละ เมื่อเดินทางมาเจอชัยภูมิที่เหมาะ มีทั้งลำธาร ต้นไม้ใหญ่ให้ทำห้าง และลานดินโล่งใต้ต้นไม้ และรายล้อมไปด้วยดอกไม้ป่า ราวกับมีใครมาจะเตรียมรอรับ มันดูดีเกินไป กิ่งกับกล้าคิด พวกเราชอบที่นี่มากเลยนะกิ่ง มันสวยมาก ราวกับถูกจัดแต่งไว้ยังไงอย่างนั้นเลย สองสาวกระดิกระดากล้าเดินเข้ามาหาน้องสาว เพราะรู้ดีว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่เป็นไรหรอกกิ่ง แค่เราป้องกัน และไม่ประมาทเท่านั้น ก็ไม่น่าจะมีอะไร จ้ะพี่กล้า เอาล่ะ เราจะพักกันที่นี่ เมื่อกี้ที่เราผ่านมา มีป่าไผ่ พวกนายไปจัดการนะ เดี๋ยวฉันสามคนจะไปดักปลาที่ลำธาร จากจุดที่พักนี้กับลำธารยังมองเห็นกันอยู่ จึงไม่ได้กังวลเรื่องสัมภาระ สามสาวเอาราวบิดสายออกมา แล้วเฉือนเอาอาหารกระป๋องมาเกี่ยว แล้วก็หย่อนสายลง เพียงชั่วอึดใจก็ให้ความรู้สึกถึงการกระตุกที่รุนแรง กิ่งกับฤดีมาศช่วยกันดึงสายขึ้น คนหนึ่งจับไว้ อีกคนหนึ่งเป็นคนสาวเชือก เบ็ดที่ทำมาเป็นสายราวสิบตะขอสายเดียว มันติดทุกอัน สุดา เธอแกะปลาออกนะ เพื่อนสาวได้ยินก็รีบกุลีกุจอช่วยกันแกะปลา ส่วนกิ่งนั้นเตรียมจัดอาหารเป็นคำๆ เตรียมจะลงเบ็ดชุดใหม่ เมื่อสองสาวเอาปลาไว้ในถุง แล้วก็ผูกปากถุงไว้ แล้วก็ไปล้างมือที่ไม่ไกลจากกิ่งเท่าไหร่ ขณะที่สุดาก้มลงกวักน้ำ สายตาของเธอก็ได้สบกับดวงตาคู่หนึ่งที่มีแค่ดวงตาขาวขุ่นและเส้นเลือด ใบหน้าที่อยู่ใต้น้ำนั้นขาวซีด ปากสีคล้ำ ทันใดร่างที่อยู่ในน้ำก็กระตุกร่างของเธอหล่นลงน้ำเสียงดังตูม พร้อมเสียงกรีดร้อง กิ่งกับฤดีมาศหัวเราะเพื่อนที่ซุ่มซ่าม ล้างมือยังไงให้ตกน้ำ ฤดีมาศกำลังจะก้มลงบ้าง แต่แล้วเธอก็ต้องร้องกรีด เพราะสิ่งที่เธอเห็นไม่ต่างจากที่สุดาเห็นเลย สุดาที่ตอนนี้กำลังพลุบๆโผล่ๆร้องขอความช่วยเหลือ พี่กิ่ง เร็วเข้า ผีพลายมันลากเพื่อนคนนั้นลงน้ำไปแล้ว กุมารีลูกแก้วเข้าไปกระชากร่างของฤดีมาศให้ห่างออกมาจากริมน้ำ ส่วนกิ่งกระโดดลงไปช่วยสุดา เมื่อลงไปก็ถูกพวกผีพลายใช้เส้นผมที่ยาวราวสาหร่ายพันแขนและขาไว้ เธอจึงส่งเตโชกสิณออกไป นางพลายพวกนั้นหวีดร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด ปล่อยร่างของเธอและสุดา เธอรีบเข้าไปพยุงร่างนั้นขึ้นมาบนฝั่ง ลูกแก้วกับฤดีมาศช่วยกันแก้ไข ส่วนกิ่งหันไปมองนางพลายที่บัดนี้มาเต็มแม่น้ำไปหมด ลงมา มาเป็นอาหารและบริวารข้าเดี๋ยวนี้ นางพลายที่เอ่ยดูท่าทางจะเป็นหัวหน้า เพราะดูแล้วมีรังสีของความชั่วร้ายมากกว่าทุกตัว ถ้าคิดว่ากินข้าได้ง่ายๆ ก็เข้ามากินสิ ทายาทพรานสาวดึงมีดพกออกมาจากเอว มันเป็นมีดสตะโลหะที่ครูพานสอนมอบให้แม่ลำเจียก และแม่ของเธอก็มอบให้เธออีกทีหนึ่ง เธอบริกรรมคาถาแล้วจุ่มปลายมีดลงไปในน้ำแล้ววนเป็นวงกลม ทันใดนั้นก็ได้มีลำแสงสีเขียวแมลงทับพุ่งออกไปเป็นเส้นสาย ตรงเข้ารัดร่างของนางพลาย มันกรีดร้องโหยหวนและด่าทออย่างโกรธเกรี้ยว พวกมนุษย์ชั่วเข้ามาบุกรุกที่ของข้า แม่น้ำของข้า แล้วยังมาทำร้ายข้าอีก ข้าจะจัดการพวกเจ้า ที่ของเจ้า ลำธารของเจ้าอย่างนั้นหรือ พวกเจ้าสร้างมันขึ้นมาหรืออย่างไร ถึงพวกข้าไม่ได้สร้าง ที่แห่งนี้มันมีคู่โลกมานานแล้ว ก็นั่นน่ะสิ มันของคู่โลก แล้วไฉนถึงว่าเป็นของเจ้า ข้าจะกักบริเวณพวกเจ้า จนกว่าพวกเจ้าจะรู้สำนึก แล้วอาคมนี้จะสลายไปเอง สิ้นเสียง กิ่งก็ไร่มนและจองจำพวกนั้น ลงไปยังใต้พิภพก้นแม่น้ำ เมื่อพวกนางหมดสิ้นโทสะโมหะแล้วเมื่อใด พวกนางก็จะได้ไปตามแรงบุญแรงกรรมที่ทำไว้ หลังจากนั้นก็หันมาทางเพื่อนสองคนที่บัดนี้นั่งตาเหลือก อ้าปากค้าง สุดา หรือดีมาศ เธอสองคนเป็นอะไรหรอ นั่นเด็ก เด็กมาจากไหน ไม่ใช่คนใช่ไหม ที่ช่วยดึงพวกฉันน่ะ เธอสองคนมองเห็นลูกแก้วแล้วหรือ ถ้าเธอหมายถึงเด็กอ้วนหน้าทะเลนนั่นละก็ ใช่แล้ว หน้อย มาว่าเขาหน้าทะเลนหรอ เดี๋ยวก็หลอกเสียหรอก ว่าแล้วก็ใช้สองนิ้วเกี่ยวมุมปาก แหวกไปจนจะถึงหู แล้วแลบลิ้นยาวๆออกมา ทำเอาสองสาวกรีดลั่น ลูกแก้ว พอแล้ว ไม่เล่นแบบนี้ ถ้าดื้อ พี่กิ่งจะใช้ไม้เรียวหวดก้นให้เลยนะ กลับไปเฝ้าของได้แล้วไป ขอบใจนะที่มาเตือน กล่าวจบ ลูกแก้วก็หายวับไป นี่ใช่ไหม ที่เธอคุยด้วยตลอดเวลาน่ะ อืม ไป หาปลากันต่อ นั่น พวกผู้ชายกลับมากันแล้ว แล้วพวกผีนั่นล่ะ พวกฉันกลัว ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว ฉันจองจำพวกมันไว้ใต้พิภพ ด้านล่างของลำธารแล้วล่ะ กล่าวจบ ทั้งสามก็ช่วยกันลงเบ็ดอีกสองสามรอบ ก็ได้ปลาอีกเกือบยี่สิบตัว จึงได้พากันกลับ พวกที่ตัดไม้ก็ตัดกันไป พวกที่เหลือเตรียมตัวหลามข้าวเหนียว และเก็บผักกูดผักหนาม มาต้มเปรี้ยวในกระบอกไม้ไผ่ สดร้อนๆ คล่องคลออย่าบอกใคร อีกทั้งปลาเผากินวิสกี้ ที่พวกหนุ่มๆ พกมากันไม่รู้จะกี่ขวดต่อกี่ขวด เท่าที่เห็นกินหมดไปสอง ให้ลูกหาบไปอีกหนึ่ง ตั้งอยู่ตรงนั้นอีกสาม คิดว่าน่าจะแบ่งให้ลูกหาบไปอีกหนึ่ง นี่พวกนายกะจะเอาเมาเลยหรือ คืนนี้ ไม่หรอก แค่นิดหน่อย เพราะคืนนี้นายกล้าจะพาพวกฉันไปส่องสัตว์ พวกฉันมักจุดไว้แล้ว รอยตีนและมูลมันเต็มไปหมด ก็แล้วแต่พวกนายเลย ถ้ากลับมาก็เดินเข้าเขตอาคมได้เลย เข้าไม่ได้ก็ยิงปืนแค่นั้นแหละ เมื่อกินข้าวกันแล้ว พวกผู้ชายก็แยกกันไป ส่วนสาวๆที่ยังไม่ขึ้นห้าง พวกลูกหาบก็นั่งผิงไฟ เผาปลาและกินเหล้าขาวที่เตรียมกันมาเอง ไม่รับวิสกี้จากนายทั้งหลายอีก เพราะเกรงใจ และไม่ถูกคอ เพราะมันรสชาติผู้ดีเกินไป มันไม่บาดลึกเหมือนที่ต้มกันเอง สามหนุ่มเดินไปไม่ไกลนัก ไปยังต้นผลไม้ป่าที่ร่วงเกลื่อน เมื่อไปถึงก็ปีนขึ้นไปอยู่บนขาคบไม้ ที่เลือกกันไว้ตั้งแต่เย็น มีกิ่งและใบไม้พอเป็นบางพลาย นั่งกันไปไม่ถึงชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงอันแปลกประหลาดที่ได้ยินเมื่อวาน ก่อนที่เหล่าอสุรกายพวกนั้นจะออกมา เมื่อวานก็ได้จัดการมันไปหมดแล้วนี่ หรือว่านั่นมันเป็นแค่บางส่วนเอง คิดแล้วก็ได้แต่เป็นห่วงกิ่ง แต่ฝีมือกิ่งก็ไม่ได้เป็นรองเขา ยังไม่พอ ยังมีลูกแก้วคอยดูแลอีก คงไม่เป็นไร กล้า เสียงเหมือนเมื่อคืนก่อนเลย นพดลว่า ใช่ นายคิดเหมือนฉัน นพดล มานพพูดบ้าง ไม่ผิดหรอก เตรียมตัวไว้ให้ดีก็แล้วกัน สิ้นเสียงกล้า ร่างขาวโพลนเหมือนซากศพก็เดินออกมา พร้อมกับเสียงสวดอย่างประหลาดนั้น ก่อนที่มันจะเงยหน้าขึ้นแล้วพุ่งทะยานขึ้นมา จนเกือบจะถึงตัว ไรเฟิลสามกระบอกลั่นกระสุนออกไปพร้อมๆกัน เสียงร้องของเสือพร้อมกับร่างนั้นผงะไป ถึงแม้ว่าจะไม่ทำให้มันบาดเจ็บจนได้เลือด แต่ก็ทำให้มันเจ็บจุกไปไม่น้อยเลยทีเดียว กล้ารีบสลัดปลอกกระสุนออก ใส่กระสุนเงินอาคมเข้าไป แล้วปลุกเสกปืนอีกครั้ง ร่างที่อยู่เบื้องล่างค่อยๆสั่นสะท้าน ก้มลงคลานสี่ขา ขนสีเหลืองสลับดำกำลังผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่รอให้มันกลายร่างเสร็จ กล้าปล่อยกระสุนเงินอาคมออกไป เป็นจังหวะที่มันกำลังอ้าปากคำรามลั่น กระสุนเจาะเข้าปาก แต่มองไม่เห็นทางออกว่าออกตรงจุดไหน เพราะความมืด ร่างนั้นส่งเสียงร้องด้วยเสียงคน ประสานกับเสือ ไม่มีโอกาสแม้แต่จะตีแปลง มันล้มลงทันที ก่อนที่จะค่อยๆแปลสภาพไปเป็นร่างขาวโพลนนั้นอีกครั้ง และแห้งเหี่ยวไปในที่สุด ลูกแก้ว เสียงปืน เสียงปืนคงไม่ใช่ยิงสัตว์แน่ ไปดูพี่กล้าให้พี่ที จ้ะ พี่กิ่ง เพียงไม่นานก็วาบมาถึงกล้า ทำเอาสองหนุ่มตกใจแทบร่วงจากต้นไม้ พี่กล้า พี่กิ่งให้หนูมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พี่กล้ายิงอะไรกันเหรอจ๊ะ อ๋อ ไม่มีอะไร พี่ยิงสมิงที่มันหนีไปได้เมื่อสองคืนก่อนไง มันตามมาถึงที่นี่เลย ป่านนี้ป่าแตกแล้ว คงไม่มีสัตว์เข้ามาแล้วล่ะ พี่กำลังคิดว่าจะกลับกัน ลูกแก้วช่วยคุ้มกันพวกพี่ด้วยนะ เดินทางกลางคืนมันมืดอันตรายน่ะ พี่กล้า พี่กล้าอยากจะยิงตัวอะไร เดี๋ยวหนูจะไปพามาให้ยิง หา อย่าบอกนะว่า พูดยังไม่ทันจบ กุมารีน้อยก็ยักคิ้วให้อย่างทะเลน ถ้าอย่างนั้นเรากลับกันก่อน แล้วค่อยพาไปที่พักก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบก นายคุยอะไรกัน มานพเอ่ยถาม ฉันบอกให้น้องฉันนำทางกลับนะ เพราะกลางคืนมองไม่เห็น มันอันตราย อ๋อ ถ้าอย่างนั้นกลับกันเลยแล้วกัน ทั้งสามคนกับอีกหนึ่งวิญญาณ เดินทางไปเพียงไม่ถึงสิบห้านาที ก็กลับมาถึงที่พัก พี่กล้ายิงอะไรกันคะ คงจะไม่ใช่สัตว์ใช่ไหม ก็ใช่สัตว์อยู่นะกิ่ง มันคือเสือสมิง ที่หนีไปได้เมื่อคืนก่อนไง ตกลงจะเอาตัวอะไร พี่กล้า ลูกแก้วกระซิบถามกล้า กวางตัวผู้เขางามๆสักตัว ได้เลย กล่าวจบก็แวบหายไปทันที เพียงไม่นาน กวางหนุ่มเขางามก็ออกมายืนเด่นเป็นสง่า หลังจากกุมารีน้อย ส่งสัญญาณมาบอก นัดเดียวจอด กุมารีพุ่งออกจากร่าง ก่อนที่กระสุนปืนไรเฟิลจะถูกปล่อยออกไป เจ้ากวางเคราะห์ร้าย ล้มลงเลือดไหลโกรกก่อนที่กล้าจะเรียกลูกหาบให้ไปช่วยกันหามเข้ามา ระวัง ระวังเท้าจะเหยียบเอาทรายอาคมออกหมดนะโว้ย เมื่อเข้ามาแล้ว เขาหลับตาตรวจดูความเรียบร้อย ว่าทุกอย่างยังปกติ ก็กลับขึ้นห้างไปนอน ด้านแม่ลำเจียก ถึงแม้ว่ากุมารีจะมารายงานให้รู้ทุกวัน ว่าวันๆลูกไปทำอะไร และเจอกับอะไรบ้าง แล้วก็ต้องยิ้มทุกครั้งที่ลูกแก้วมาเล่าวีรกรรมของกิ่งให้เธอฟัง เหมือนเหลือเกินเจ้ากิ่ง เหมือนแม่ไม่มีผิด สายข่าวคุณมารายงานหรือ วันนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง เจ้ากิ่งสั่งสอนสะกดฝูงผีพรายไว้ฝูงหนึ่ง ส่วนกล้าก็ยิงสมิงตายไปตัวหนึ่ง แต่ก็ฉลาดแกมโกง ให้กุมารีไปสิงร่างกวางมาให้ยิงถึงแคมป์ แสบเหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย พูดไปด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มอย่างแสนรัก เมื่อเสียงไก่ขันมารอบทิศทาง ทุกคนก็ลงมาจากห้างด้วยความตื่นเต้น พวกลูกหาบช่วยกันก่อไฟ ต้มน้ำชงกาแฟให้พวกนายจ้าง บ้างก็หุงข้าวด้วยหม้อสนามให้นาย แต่พวกลูกหาบก็ยังคงใช้วิถีดั้งเดิมอยู่ คือการหลามในกระบอกไม้ไผ่ มันง่ายแก่การกินและเดินทาง ท้องฟ้าเปิด ลูกหาบช่วยกันหามกวาง ไปชำแหละที่ลำธาร ผีพรายที่บัดนี้ถูกกิ่งจองจำมันไว้ใต้พื้นดินก้นห้วย จึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หลังจากที่หายไปชั่วครู่ ก็นำขาถึงสะโพกสองชิ้นมาย่างก่อน ที่เหลือก็ยังคงทำต่อที่ลำธารและล้างทำความสะอาด จะเอาทำอะไรก็ตามสบายเลยนะครับ ขออย่างเดียว อย่าทานกันดิบๆก็พอ กล้าเอ่ยอนุญาตลูกหาบ ขอบคุณครับ นายกล้า ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากย่าง ที่เหลือก็จะลมควันไว้ เป็นเสบียงมื้อต่อๆไป วันนี้ทั้งวัน สาวๆก็เอาหนังสือออกมาอ่าน และดื่มด่ำกับธรรมชาติ พวกผู้ชายก็ไปตกปลากันที่ลำธาร และหายิงสัตว์กันตามประสาผู้ชาย กล้าเป็นฝ่ายได้เปรียบ อยากจะกินอะไร ก็แค่ให้ลูกแก้วออกไปพามาเท่านั้น หรือดีมาศ สุดา เธอสองคนคิดว่าการออกป่าครั้งนี้เป็นยังไงบ้างหรอ กิ่งถามเพื่อนสาวทั้งสอง ก็สนุกดี ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่หาดูกันไม่ได้ง่ายๆ จนทำให้ฉันนึกอยากจะเป็นนักเขียนเลยล่ะ เธอจะว่าอะไรไหมกิ่ง ถ้าฉันจะขออยู่เป็นผู้ช่วยเธอกับกล้า เวลาออกป่า ฉันจะได้ขอไปด้วย จะได้เก็บประสบการณ์ไว้เขียนหนังสือไง เกี่ยวกับป่าและความลี้ลับ รับรองว่าไปได้สวยแน่ๆ หรือดีมาศตอบ งานที่ครอบครัวฉันทำ มันเป็นหน่วยงานของรัฐนะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะรับคนเพิ่ม นอกจากว่าจะเป็นอาสาสมัครน่ะ เดี๋ยวกลับไป ฉันจะลองถามพ่อให้ กิ่งบอกกับเพื่อน ด้านผู้ชายก็กำลังสนุกกับการปล่อยเบ็ด ได้ปลามาไม่น้อย ทั้งทำต้มเปรี้ยว ใส่มะขามสุก และพริกที่ตำกันมาจากบ้าน เอาไว้เผื่อมาทำแกงกัน สมัยนี้เริ่มมีผงชูรสเข้ามาขายแล้ว ชาวบ้านส่วนใหญ่มักจะคิดว่ามันคือผงวิเศษ ที่ไม่ว่าจะใส่ลงไปในอาหารประเภทใด ก็ทำให้อาหารนั้นๆอร่อยขึ้นมาในทันที จึงเป็นที่นิยมมากของคนต่างจังหวัด ไม่เว้นแม้แต่ในเมืองใหญ่ๆ หลังจากที่ตกปลากันจนเบื่อแล้ว ก็กลับมาที่พัก แต่เห็นน้องสาวตัวแสบกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่ ดูอะไรน่ะ กิ่ง พี่กล้าดูนั่นสิคะ พูดพลางแล้วก็ชี้มือให้พี่ชายดู พระธุดงค์นี่ ค่ะ พระธุดงค์เพียงแต่ไม่เห็นว่าท่านมาตอนไหน ท่านอาจจะเพิ่งมา หรืออาจจะมานานแล้วก็ได้ เราอาจไม่ทันสังเกต อย่าคิดมากสิ เธอทำหน้ายู่ใส่พี่ชายอย่างขัดใจ ไป ลงไปกินปลาเผากัน ไม่อะค่ะ นั่งกินนอนกินของแท้เลย เริ่มจะเบื่อแล้วสิ นา อดทนเอาอีกแค่คืนเดียวเอง พรุ่งนี้ก็กลับแล้วนี่ ค่ะค่ะ เดี๋ยวหิวจะลงไปนะ ส่วนสองสาวเพื่อนเลิฟก็ลงไปนั่งเผาปลาอยู่ด้านล่าง เธอจึงต้องตามลงมา แต่ก็ไม่ลืมที่จะสังเกตเหตุการณ์รอบด้านไปด้วย เจ้าลูกแก้ว ไปสังเกตพระคุณเจ้ารูปนั้นที ว่าท่านเป็นพระจริง หรืออย่างอื่นแปลงมา ได้เลยจ้ะ พี่กิ่ง กล่าวจบก็หายวับไป แต่ก็เฝ้าสังเกตการอยู่เงียบๆ ฝ่ายพระธุดงค์ที่นั่งอยู่ในกลดก็ยังคงหลับตานิ่ง ราวกับไม่รับรู้ถึงความเป็นไปของโลกภายนอกเลย เพียงไม่นาน ลูกแก้วก็กลับมาหากิ่ง ไม่มีอะไรผิดปกติเลยพี่กิ่ง ท่านก็นั่งหลับตา ไม่ได้รู้สึกถึงการไปของแก้วเลย อืม ขอบใจมากนะลูกแก้ว พี่อาจจะคิดมากก็ได้ พี่กิ่งพี่กิ่ง แก้วจะไปหาแม่ แม่เรียกแล้ว พี่มีอะไรจะบอกแม่ไหม บอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง พวกพี่กำลังสนุกกันอยู่ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พรุ่งนี้ก็ว่าจะกลับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากกลับ ก็อาจจะอยู่ต่ออีกนิด แล้วจะบอกแม่อีกที ได้เลยจ้ะ ไปแล้วนะ พูดจบ ร่างอ้วนกลมน่ารักก็หายวับไป มาจนถึงใกล้พลบค่ำ กล้าจึงได้ชวนมานพและนพดล ว่าจะเอาน้ำไปถวายพระธุดงค์รูปนั้น เขาหยิบเอาขวดน้ำโพลาลิตที่เตรียมมาด้วยสองสามขวด ในกระเป๋าเป้ออกมา แล้วทั้งสามก็จะเดินออกไป พี่กล้า ปืนล่ะคะ พี่ไปแค่นี้เองนะกิ่ง และไปหาพระไม่ได้ไปหาเสือสิงที่ไหน ไม่ได้ค่ะ คืบก็ป่า ศอกก็ป่า ไว้ใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ กล่าวพร้อมกับเอาปืนมายัดใส่มือให้พี่ชาย ก็ได้ก็ได้ ขอบใจนะ แล้วกิ่งไม่อยากไปกับพวกพี่เหรอ ไม่ละ ตามสบายเลยค่ะ กล่าวจบก็หันหลังกลับเข้าไปในแคมป์พัก เมื่อทั้งสามมาถึงกลดที่พระธุดงค์ชรานั่งหลับตาอยู่ กล้าก้มลงกราบ แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมา กลิ่นสาบเสือโชยเข้าจมูกเพียงบางเบา เขาจึงหันไปมองซ้ายขวา พระธุดงค์ชราที่นั่งหลับตาอยู่ ก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้ง เจริญพร พวกโยมเข้ามาทำอะไรในป่ากันหรือ เออ คือพวกผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมป่ากันนะครับ อ๋อ แล้วได้เจออะไรบ้างหรือยัง แล้วมันแปลกใหม่สำหรับโยมไหม ป่าก็คือป่า สิ่งใดที่เคยมี มันก็ยังคงมีอยู่อย่างนั้น เก่าไปเกิดขึ้นใหม่มาทดแทนกันฉันนั้น รวมถึงอาถรรพ์และความลี้ลับในป่าด้วยอย่างนั้นหรือครับ ถ้าโยมสนใจอยากจะรู้ อาตมาก็จะตอบ ทันใดนั้น ร่างที่อยู่ในกรดก็ร้องโฮกหึ่มขึ้น พลันก็กระโจนออกมา กล้าคว้าปืนขึ้นมารับการโจมตีของมัน พร้อมกับตะโกนบอกเพื่อนให้วิ่งกลับไป ตอนนี้ร่างของเขาล้มนอนหงายท้องอยู่ ใช้ปืนดันคอของมันไว้ โดยที่ไม่รู้จะทำยังไงดี คิดว่ายังไง ตนก็คงจะหมดแรงลงในไม่ช้านี้ แต่แล้วลูกแก้วก็วาบมา ขึ้นไปขี่คอเสือไว้ จับสองหูมันดึงจนหน้าหงาย ก่อนที่จะบอกกล้า พี่กล้า ดีดไข่มันเลย กล้าได้ยินเสียงดังนั้น จึงยกเท้าขึ้นถีบไปที่ไข่มันสุดแรง มันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แล้วผละออกมา กล้าลุกขึ้น แล้วลั่นกระสุนออกไปสองนัดติดติดกัน จนมันเพ่นหายไปในราวป่า กลดที่เคยเห็นว่าแขวนอยู่ ก็ได้อันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตา เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาจากมนต์สมิงนั่นเอง กิ่งคว้าปืนรีบวิ่งออกมาหาพี่ชายทันที พี่กล้า พี่กล้าเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนไหม ไม่หรอกกิ่ง ลูกแก้วบอกให้พี่ดีดไข่มันหนัก ก็เลยรอดจากคมเขี้ยวมันมาได้ แล้วทั้งสามก็หัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะคะ